อูยองอูทนายอัจฉริยะซีรีส์ปี 2022 นางเอกเป็นออทิสติกแบบที่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้เพราะจบกฎหมายแต่มาเปิดร้านซูชิเพราะอยากดูแลลูกอย่างเต็มตัว และเพราะสัญญากับใครบางคนนางเอกจำเนื้อหาหนังสือกฎหมายของพ่อได้หมดตั้งแต่เด็กพ่อก็เลยมารู้ว่าลูกตัวเองเป็นอัจฉริยะนางเอกจบกฎหมายได้เกียรตินิยมจากมอดัง แต่ความออทิสติกทำตัวแปลกๆก็เลยไม่มีบริษัทกฎหมายที่ไหนรับถ้าไม่เพราะรุ่นน้องพ่อที่เป็นประธานบริษัทกฎหมายชื่อดังมาติดต่อพ่อหลังไมค์เรียกนางเอกมาทำงานนางเอกก็คงต้องตกงานต่อไป แต่เบื้องลึกเบื้องหลังที่รุ่นน้องพ่อมาหามันมีอะไรมากกว่านั้น ความเป็นออทิสติกแนวใสซื่อแต่ฉลาดไม่นานนักนางเอกก็สร้างผลงานทำให้หัวหน้าฝ่ายตัวเองยอมรับเพื่อนที่คณะที่ไม่เคยมองหน้าตอนเรียนก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทหนุ่มสุดฮอตในบริษัทที่สาวๆเข้าแถวขอเป็นแฟนก็แพ้เสียงในหัวและหัวใจตกหลุมรักนางเอกคนซื่อถึงนางเอกจะเป็นออทิสติกที่มีแต่คนสมเพชพระเอกก็ตัดสินใจเดินหน้าคบกับเธอต่อไปแต่นอกจากเรื่องงานและความรักที่กำลังเริ่มต้นนางเอกก็ต้องมาเจอกับดราม่าเรื่องแม่แม่ที่ทิ้งไปตั้งแต่เกิดก็คือเจ้าของบริษัทกฎหมายชื่อดังอีกที่คู่ปรับกับบริษัทที่นางเอกอยู่ที่เพิ่งมาชวนเธอไปทำงานด้วยคนนั้นแม่นางเอกที่ลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัทเพราะเตรียมจะลงสมัครเลือกตั้งพอรู้ก็รีบไปคุยกับพ่อนางเอกสั่งให้พานางเอกไปอยู่เมืองนอกหาช่องทางทำให้นางเอกต้องออกจากบริษัทที่บังเอิญเพื่อนร่วมทีมของนางเอกที่อิจฉานางเอกมาตลอดไปรู้เรื่องเข้าก็เลยเอาไปแบล็กเมย์แม่นางเอกแลกกับขอทำงานด้วยแต่ความโง่และอวดฉลาดก็กลายเป็นทาสให้แม่นางเอกหลอกใช้ให้ไปหาวิธีทำให้นางเอกถูกไล่ออกหรือลาออกจากบริษัทซะแต่สมญาอูยอนอูยืนหนึ่งที่นางเอกได้มาตั้งแต่สมัยเรียนก็ทำให้ไม่มีใครเอานางเอกลงได้แม้กระทั่งแม่พอสุดท้ายแม่ผู้เย็นชาก็โดนนางเอกสอนถึงแม่จะเป็นแม่ที่ดีสำหรับเธอไม่ได้แต่นางเอกก็อยากให้แม่ผู้เย็นชาเป็นแม่ที่ดีของน้องคนละพ่อเมื่อลูกชายแม่คนนั้นดันไปแฮกข้อมูลบริษัทบริษัทหนึ่งจนลามเป็นปัญหาถูกฟ้องร้องและแม่คิดจะจับลูกชายไปเมืองนอกหนีปัญหาไม่ให้อยู่เป็นพยานและเหตุผลของนางเอกก็ทำให้แม่ต้องยอมแพ้ยอมส่งลูกชายขึ้นศาลตามที่นางเอกมาขอพร้อมกับลาออกจากการเป็นผู้สมัครรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและผลจากการว่าความชนะที่ยิ่งใหญ่จากทนายสาวออทิสติกฝึกหัดในวันนั้นนางเอกก็กลายเป็นทนายอย่างเต็มตัวอิ่มเอมกับความสุขที่ชีวิตเปลี่ยนไปปรับตัวเข้ากับสังคมได้เหมือนกับคนอื่นแล้ว